อิ่มอร่อยจุกๆนะครับกับก๋วยเตี๋ยวลุงเลื่อนนะครับ ก็คุณแฟนเคยพามากินสักพักแล้วแหละ ก่อนหน้านู้นนี่ เหมือนตรงนี้ยังเป็นบ้านคนอยู่เลยแล้วก็ยังไม่ได้เป็นที่จอดรถแบบนี้นะ ก็เป็นจอดริมถนนไปตอนนู้นนานมากแล้ว มารอบนี้ก็ เออร้านเขาทำ ปรับ ทำห้องแอร์อะไรเรียบร้อยแล้วก็ เยี่ยมเลยครับกำลังมาแบบแฮกๆเลยอะ โคตรร้อน โชคดีมากเจอแบบ ถึงแม้ว่าตอนนี้แอร์จะยังไม่เย็นมากแต่ว่าด้วยพัดลมและ ห้องปิดที่เป็นแอร์ก็ ช่วยชีวิตไว้ได้ ก็โดย จริงๆแล้วเนี่ยเมนูหลักๆขึ้นชื่อเขาน่าจะเป็นแบบพวก ไก่ต้มมากกว่า ไก่ต้มแบบชุ่มฉ่ำผมก็ไม่เคยลองนะพวกตีนไก่พวกอะไรเงี้ยแต่ว่าเคยแย่งแฟนกินตอนนั้นแฟนสั่งแบบพวก สั่งเนื้อมาแยกอะไรเงี้ยเป็นอกไก่ก็อร่อยมากเออ แต่ว่าเมนูไม้ตายผมก็คือนั่นแหละบะหมี่ บะหมี่แบนไก่ทอดนะครับ ตอนมารอบที่แล้วผมก็ เหมือนวันนั้นไปวิ่งมามั้ง ต้องมีเบิ้ลอ่ะ อร่อยจัด มารอบที่แล้วเบิ้ลสองชาม ก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าจริงๆแล้วมันอยู่ซอยเดียวกับสุกี้จินดานะครับประชาราษฎร์บำเพ็ญซอยห้านะ ก็ถ้า เนี่ยก็มีคนมาต่อคิวคิวยาวแล้วตอนเนี้ย ก็ถ้า ไม่รอ สุกี้จินดาก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวลุงเลื่อนก่อนก็ได้ <laughs> นั่นแหละครับก็ มันยอดไปเลย ทางวิธีเออถ้าจะเป็นพวกไก่ เหมือนเขาจะเด่นเรื่องไก่ต้มเรื่องการต้มไก่ น้ำซุปไอ้ที่ให้แยกมานั่นนะแบบดีมากอะรู้สึกว่าถ้ามาวันที่แห้ง ประมาณว่า อัดกินเหล้ามาเต็ม steam แล้วแบบว่าต้องการแบบ ซุปอะไรชื่นใจที่แบบว่า ซุปคืนชีพอะอันนี้ก็ผมก็ว่ามันจัดอยู่ในหมวดนั้นได้เลยนะเพราะว่า มันมันดีมากอะเออ ชื่นใจ ก็ไว้คราวหน้าผมอาจจะต้องมามาลองแบบว่า กินในโซนไก่ต้มบ้างนะครับเพราะว่า จริงๆวันนี้อยากกินไก่ต้มนะแต่ว่า เห็นรูปแล้วมันแบบเฮ้ย เห็นรูปแล้วมันขึ้น นี่แบบว่า กั้นใจชามเดียวนะเนี่ยจริงๆอยากสั่งอีกชามด้วยซ้ำตามภาษาเด็กอ้วนนะฮะชอบกิน <laughs> ไก่ทอด แล้วก็ไม่ใช่ไก่ทอดเขาไม่ดีอ่ะมันแบบมันเยี่ยมเลยเหมือนกันอ่ะเอออร่อยดี พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดี